สบายดีทุกคนวันนี้สิมาแกงก่อนแกงนะเนาะแล้ก็เสใสอันนี้แสใสเห็ดอันเห็ดกระด่างที่น้องสาวฝากมาให้นะวางเาสใสแกงผักกวนกับประดุกอย่างอื่นเนาะเขาก็เสไว้ต้งคืนเลยถ้าว่ามีเวลานะเสไวเดนๆได้ถ้่บ่มีเวลาก็เสครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะทุกคนนี่ หลังจากเขาเตรียมเห็ดเรียบร้อยนะเขากระเทน้ำลงไปนะน้ำธรรมดานะนา้าซ,ซ,ซื้อนะใส่ลงไปให้มันทุ่มถั่วนะทุกคนก็แสว้เดีวมาเปิง่งมืออื่นตอนเ้าร์คนเลยาะวแสวายแกงมืออื่นเนาะ นี่ก็คือผักหวานของข้าที่ข้าสือมาเนาะทุกคนอาก็ศต้นหอมนะเนาะเ้าสิทําการเด็ดใบหรือก็เด็ดยอดแบบอ่อนๆเนี่เตรียมใบตั้งแต่กลางคืนเนาะตื่นเสารมาขฮาก็สามารถแกงได้เลยแนะบบว่าเฮาทําความสะอาดว้เรียบร้อยเนาะสีสังเกตว่าช่องคอยที่ทายแบบตอนเหตุแลวก็ตอนนั้นเตรียมปรุงได้เลยเนาะเพราะว่าข้าเตรียมไว้ตั้งแต่แตกลางคืนนะเพราะเฮาบบมีเวลาตอน,นเ้าเฮขาตื่นบางที เผื่อไหววาเตืนนสายยังประมาณนี้นะทุกคนก็เลยเอาต้องเตรียมมาตั้งแต่กลางคืนตื่นสมมาแค่ตำบักพิกแลวกะเอามาแกงได้เลยนะทุกคนเนาะมันสะดวกสบายดีเพราะว่าบองล่างล่างพักล่างเนี่ของเฮาก็แบบค่อนข้างที่ขับแคบก็เลยผมปฏิทายตอนนั้นที่เฮาล่างหรือทาความสะอาดทุกอย่างที่เคยเห็ดเนาะเพราะว่าเฮาเห็ดไปแล้วเนาะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเอามาเห็ดมาแกงนะทุกคนเขาเตรียมไว้ตั้งแต่กลางคืนนี่เขาก็สิเด็ดเอาแต่ต้นอ่อนเลยเด็ดเอาประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวมอื่นคอยมาเบิ่งอีกทีนึงฮะซี่แกงอย่างไรนะทุกคนเดี๋ยวเขาตัวไปเด็ดผักที่เหลือกันเนาะอันนี้คือผักหวานของเขาดิ มัดละซาบาทช่องมาิบนะทุกคน เอาเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วเนาะขาตะไคร้เอ้ยบมีขาม่แต่ตะ,ตะไคร้กับมัน,นตำข้าขเบือแล้วเฮากัเทนำใส่ละลายขเบือเนาะแกง แกงเห็ดแกงอันนี้อยากจะใส่น้ำลายนะเพราะว่าถ้าใส่น้ำลายเลยน้ำเห็ดออกมามันสีบกแซีบเนาะสีจางเราก็เลยใส่หน่อยเดียวเดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกมากค่พอดีนล้วเ <c oughs> ตรียมทุกอย่างเด้วยไก่กับพ่อไก่เขาเตรียมทุกอย่างนะ <c oughs> ออเอาเห็ดลงเนาะเห็ดที่เขาแช่ไว้แต่บ่กคืนเวลาทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยเนาะแล้วก็เอาผักหวานต้นหอมแล้วก็ พักนางตัวลงผอมกันเลยนะทุกคนเพราะว่าเงาสิไปขังใส่หมอทีเดียวเลยหัวปลามันชุกแล้วบเราต้องอันใส่ก่อนใส่ล้างนะใส่ผอมกันคือแล้วเราก็เอามาค้ามเปียกกับอันอันนี้คือหัวจังไครเนะลงไปเราก็เอานํำขัเบือทีเ้าตําเทลงไปเลย เอาก็สิมาปรุงเนาะทุกคนใส่น้ำปลาแดกเอาแต่น้ำเนาะปลาแดกชุดนั่นแหละเอาแต่น้ำมันจักหน่ยนอยใส่ลงไปตามด้วยอันแป้งนวลเนาะทุกคนนี่ปงชุลนั่นเองใส่ลงไปหน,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 น่อยหนึ่งต่อไปก็สิเป็นเกลือเนาะทุกคนใส่หน่อยหนึ่งมาพร้อมน้ำปลาแดกมันก็เค็มอยู่แล้วใส่ยางนันเลย บอกว่ดีคอยเพิ่มเนาะตะเกียร์รอมันเดือดแล้วก็เสียลงสีปลาเนาะเดี๋ยวไปหลอกสีปลาก่อนไปเก็บเอาแต่สกีมันคอยมาใส่ในหมอ้อแล้วปิดฝาไว้อีกทีเราปรุงแล้วเรียบร้อยนี่กระปาดุกที่เอาอย่างเอาอุ่นเอาซื่อๆนะพเพราะเอาซื้อมามันซุกแล้วเอาเคมาอุ่นเผื่อแกะ ง่ายขึ้นเพราะแส่ตัวเย็นนะมันแข็งแล้ก็แกะเอาตะซินนะเพื่อเอาไปแกงชวนกระดูกหัวแล้วก็ถิ่มนี่แกะเอาตะซินไว้ในใส่ถ้วยไว้ขออภัยนำในลายนะเพราะว่าไก่มันอยู่ไก่มันขันเวลาฮาว่าแล้วมันขันตอบตลอดเนาะทุกคนมันก็เสียงดังในจังหน่อยขอโทษขออภัยนำในลายนี่ซินปลา ตเลาเาแต่สีมันนะทุกคนเนาะนะคะเอาไปใส่แกงหอมๆเด้ถ้าข้าสื่อมาสสดๆเอาแกงแนละ้วมันบดแซ่บนะมันขาวว่าปลาดุกนี่เ่ะตรงย่างมันสุกก่อนหอยมาแกงมนะันสีหอมสีขาวสีอย่างเองก็ได้เลยสื่อแบบที่มันสุกแล้วที่เขาขายตั่วไปก็ได้นะทุกคนแด้แต่ทุกคนสะดวกนะแต่ก็สะดวกไปว่าเขาอยางแล้วเรียบร้อยนะ เอาม,มาเห็ดเองบ่มีเวลาเนาะทุกคนเนาะเบื่อเบื่อทั้สีอย่างซุกเหมืนกันใส่เวลาดนหม้อของเขากับผดแล้วเนาะเขาแก่สีปลาก,กันแล้วเลยที่ห้องเสียม,มาใส่หม้อได้เลยถ้าเป็นปลาหวานเฮาเป็นปลาดุกแบบปลาดุกนานเนาะทุกคนให้ชี้เสียบแก่แต่อยู่กรุงเทพมันจะมีแค่ปลาน,นี่มันก็นเลยแบบ อันที่เห็นเปืเป่อยๆในหม้อนม่ทันคือน้ำปลาแดงนะทุกคนเดว่าก็ล้างถั่วโบเมนเนาะน้ำปลาแดงที่ก็ใส่ที่แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปเนาะยังว่าปลาเนาะปลาเนาะเ,เ,าเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันจะมีแต่ปลาดุกพันน้ำโบมีปลาดุกบวานเทานั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวมันสุกแล้วมาแกงถ้าเอาตัวดิบมาแกงมันสีขาวเท่านั้น แกงห้ากับเลี่ยมเรีย,รยนะบร้อยเนาะห้องบริยางเลยแค่นีแ้แหละแค่นี้ก็คือแซ่บแล้วแซบเรียบร้อยแดงห้องก็สปิ๊กปรุงแล้วก็ไปกินเลยนะนเยน,น,นาะเพราะว่าใส่ในเดือนก็คิเห็นบนน้ำทุกคนถ้าเ้าใส่น้ำร้ายในน้ำเคืองหมอแน่นอนเพรบนอันนี้เ้าใส่น้ำน้อยเดียวมันยังร้ายเลยนะ้ำออกมาจากพักจากคิดเนาะ เดี๋ยวซิมรสาดเบ้างนะคะ็ป่งมอแล้วเนาะมันสุกแล้วอืมหอมสิแกงใส่ปลาย่างก็ได้สำหรับสำหรับพักวานกับอันเห็ดเนาะเดี๋ยวปป่งหมอกันเลยทุกคน ต่เดนนี่ปางเขาก็ซุกเรียบร้อยเนาะไปแกงมไปแกงเนาะไ่เด้อทุกคนกินขน่าวนำกันคลิปนี้เขาตัวกินข่าวกันเนะาะถ้ามากับฝากก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเ,เด้อฝากเป็นกำลังใจเน่ไปแล้วสบายดี